They call me a god. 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 Let's go. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
3 2 1
สวัสดีครับ เจอผมอีกแล้วนะครับ นาย น.โน๊ตอีซูซุนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า 2024 อีกแล้ว ตัวนี้จะเป็นตัว Cab 4นะครับ Cab 4เกรด S นะครับ เป็นเกรดเริ่มต้นเลยนะ เดี๋ยวเราพามาดู ว่ารถแต่งเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับลูกค้าอยากได้แบบนี้สั่งมาได้เลย ไม่ต้องทำดัดแปลงให้เสียรถ ไม่ต้องดัดแหนบ ทรงนี้ไม่ต้องดัดแหนบ มี ล้อนะครับเป็น 5 รู แต่ถ้าลูกค้าท่านใดใส่ล้อ 6 รู ล้อก็จะเสมอตัวรถไปเลยนะ แต่ลาย 2 ลายนี้นะครับมีเฉพาะ 5 รูเท่านั้น ก็ต้องใส่อะแดปเตอร์แปลง แต่ถ้าอยากให้ล้อหุบก็เรามีวิธีนะ สามารถเปลี่ยนดุมได้เป็นดุม 5 รู เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าคันนี้ทำอะไรบ้างไป เดี๋ยวเราเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะครับ คันนี้ทำจากร้านตีช็อปนะครับ หรือตีตีอะไรแต่งของเรานะ คันนี้ พี่ตีจัดมาให้2ลายเลย เพื่อให้ลูกค้าดูว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับ ลายนี้นะครับเป็นลายพี่ตีจัดมาให้ ลายนี้จะเป็นงาน D2 นะครับล้อ เป็นสีออกสีน้ำตาลไหมนะ ไม่เชิงสีทองทีเดียว เป็นสีน้ำตาลไหมนะครับ แล้วก็ยางนะครับ จะรัดยางกู๊ดไลท์มานะ คลิปก่อนหน้านี้ผมพูดผิดไปเป็นยางกู๊ดลิด
กูดลิดกูดไลท์
คลิปนี้พูดถูกแล้วกู๊ดไลท์กู๊ดไลท์เป็นยางกู๊ดไลท์นะครับ ยางกู๊ดไลท์ เบอร์เนี่ย ยางไซส์นี้จะเป็น 265 40 ขอบ18นะครับ แล้วข้างหลังจะเป็น 295 ก็ดูทรงล้อเอาแล้วกันนะครับ ว่าชอบแบบไหนนะ ข้างหลังด้วยความที่เป็นยาง 295 ก็จะอมแม็กนิดนึง ข้อดีของมันก็คือเวลาจะเบียดฟุตบาทเงี้ย มันก็จะเจอยางก่อน จะไม่ถึงแม็ก ถ้าใครอยากใส่ 295 เท่ากัน 4 วง ใส่ได้ไหม ใส่ได้ แต่ล้อหน้าเวลาเลี้ยวก็จะมีติดบ้าง แต่คันนี้เลี้ยวไม่ติดเพราะอะไร เพราะว่าเรามีอะแดปเตอร์รองไว้ 1 นิ้ว ล้อ
อืม
ออฟเท่านี้นะครับอะแดปเตอร์รอง 1 นิ้ว ลองดูว่าชอบไหมโผล่ออกมานิดเดียว นิดเดียวโผล่มานิดเดียว แล้วก็
ต้องลองดูพี่ นิดเดียวจริงนะ
โผล่มานิดเดียว
อย่างนี้โดนตำรวจจับไหมครับพี่
ตำรวจจับไหมแล้วแต่ดุลยพินิจของตำรวจ
ก็คือถ้าเขาอยากจะเล่นเขาก็เล่นเราได้ต่อให้มันถูกก็ตามอะนะพี่นะ
ถูกต้อง ถ้าทางที่ดีผมแนะนำให้แปลงดุม5รูแล้วล้อมันจะหุบเข้าไป อยู่เสมอซุ้มเลย พอล้อหุบเสมอซุ้มเนี่ยเขาก็จะจับเรายากแล้วนะครับก็หลายๆคนก็จะเห็นวิธีการจับของเขาบางที่ก็ใช้เหรียญปล่อยจากตรงนี้ถ้าไปชนยางแสดงว่าล้อล้น แล้วแต่ที่บางที่ก็จะเป็นไม้บรรทัดแปะแล้วทาบลงไปถ้าชนยาง
อืม
แล้วก็ดูเขาจะดูว่าล้นเยอะไหมถ้าล้นไม่เยอะเขาก็จะปล่อยผ่านแต่ถ้าล้นเยอะเกินนิ้วครึ่งไปเนี่ย
แล้วเราล้น
โดนแน่นอนไงก็โดนนะครับอ่ะสำหรับฝั่งนี้เป็นไซส์นี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นแล้วก็เดี๋ยวเราให้ดูทรงด้วยว่าทรงนี้หน้า2หลัง4ครึ่งชอบกันไหมถ้าชอบดีเลยตัวนี้ ไม่ต้องดัดแหนบไม่ต้องดัดแปลงอะไรมากไปเจอฝั่งนู้นดีกว่า สำหรับฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะเป็นล้อเขากวางเป็นงาน D2 เหมือนกัน งาน D2 เหมือนกันเลยนะครับงานพี่ตุ๊ก เป็นเขากวางอันนี้เป็นลายเขากวางนะถ้าใครชอบส่วนใหญ่เขาก็จะจับใส่กระยางบางถ้าใส่กระยางหนาจะไม่ค่อยเห็นลายนี้ลายนี้จะเห็นใส่ยางบางเยอะ ฝั่งนี้ก็เป็นยางกู๊ดไลท์เหมือนกันนะครับ265หน้าข้างหลัง295เช่นเดียวกันนะแล้วเรามาดูทรงกัน อันนี้คือทรงหน้า2หลัง4ครึ่งโดยที่ไม่ต้องดัดแหนบ ทรงนี้ไม่ต้องดัดแหนบเลยไม่มีเสียรถไม่มีเสียรูปแหนบไม่มีเสียค่าเคของแหนบนี่ อันนี้คือแหนบเดิมเลยนะครับไม่ได้ดัดนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าคันนี้ทำยังไงนะครับคันนี้เนี่ยข้างหลังเนี่ยผมสอบถามพี่ตีมาแล้วข้างหลังพี่ตีลองกล่องไป ประมาณ4 นิ้ว ลองกล่องไป4 นิ้วแล้วก็ ใส่ตรงเตงสั้นลงไปอีกนะครับมันก็เลยลงไปถึง4 นิ้วครึ่ง ด้านหน้าก็คือใส่เป็นตัว ปรับ สปริงนะครับจะเป็นตัวปรับสปริงได้ ครอบเข้าไปนะครับจะไม่มีการเชื่อมไม่มีการอะไรทั้งสิ้นตัวเนี้ย ที่ผม request กับพี่ตีไปก็คืออยากให้รถมันเป็นเดิมๆมากที่สุด อยากให้รถเดิมๆมากที่สุดโดยไม่ต้องทำอะไรเยอะ ลูกค้าก็จะได้สบายใจออกรถป้ายแดงต้องได้ของป้ายแดง
อืม ครับพี่
นึกออกไหมไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรของป้ายแดงแต่ถ้ารถตัวสูง เลี่ยงไม่ได้นะครับรถตัวสูงเลี่ยงไม่ได้ยังไงก็ต้องดัดแปลงยังไงก็ต้องมีดัดแหนบถ้าโหลดเยอะๆก็ต้องมีย้ายแหนบแล้วก็เชื่อมเต้าแหนบเข้าไป
ครับผม
ยังไงก็ต้องมีถ้าเป็นรถตัวสูงแต่รถตัวเตี้ย request ได้ หน้า2หลัง3พวกนี้ไม่ต้องยุ่งอะไรกับแหนบเลยใช้แหนบทรงเดิม ก็มี ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้โหลดหน้า
ครับพี่
2 หลัง 4 ดูว่าชอบไหม ถ้าชอบติดต่อเข้ามานะครับ โปรโมชั่นเดี๋ยวเราขึ้นไว้ตรงนี้เลย ปึ้ง
สำหรับสายซิ่งน่าจะถูกใจนะพี่
สำหรับสายซิ่งโปรโมชั่นตามนี้เลยนะครับ บนหัวรถเนี่ยตามนี้เลยนะครับ ใครอยากสอบถามนะครับ รุ่นอื่นๆที่ไม่ใช่เกรด S นะ ไม่ว่าจะเป็นเกรด L เกรด Z ที่เป็นของ Cab 4หรือจะเป็นตัว Space Cab ที่เป็นเกรด S เกรด L เกรด Z หรือจะเป็น Spark ก็ทำได้เช่นเดียวกัน ลองสอบถามเข้ามานะครับ 062-249-505 โน้ตรับสายเอง โทรเข้ามา หรือจะ add ไลน์นะครับ ลิงก์ไลน์ในรายละเอียดคลิปนะครับข้างด้านล่างผมลงมาให้เรียบร้อย add เข้ามาได้เลย ฝากติดตามนะครับเพจนาย น.โน๊ตอีซูซุด้วยนะ เข้าไปกดติดตามเยอะๆก็จะมีโปรโมชั่นลงให้ดูทุกเดือนนะครับ แล้วก็ ฝากติดตาม Subscribe Channel นี้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะครับ ผมตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวให้น้องบอสฝากช่องทางการติดต่อนิดนึง
ครับผมก็บอสนะครับผมก็บิ๊กบอสอีซูซุนะครับอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์อันนี้เป็นเพจนะก็ ถ้าเป็น TikTok นะครับ Big Boss Isuzu เลยตรงตัวนะครับผม ส่วนเบอร์โทรนะครับ 0832526633 นะครับเดี๋ยวบอสขึ้นไว้ให้ที่ หน้าจอนะครับผม ก็ติดตามกันได้นะครับ
อ่ะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมปากหอมคอถ้ามีรุ่นอื่นแต่งมาให้ดู เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น L รุ่นอะไรหรือจะเป็นตัว 2023 รถตอนนี้ยังมีอยู่นะครับ ถ้าใครอยากออก 2023 ผมแถม แปลงหน้าให้เลยสำหรับรถตัว
สุดยอดครับ
LDA ขึ้นไป
อ๋อโอเคพี่
สำหรับรถตัว LDA ขึ้นไป ผมแถมแปลงหน้า 2024 ให้ แต่ยังไม่ได้ของแปลงตอนนี้นะ ผมบอกไว้ก่อนนะ ของแปลงยังไม่ออกมาสำหรับ
อืม
ของแปลงที่ออกมาจะครบๆเลยก็น่าจะประมาณ ช่วงธันวาไปแล้วนะครับถึงจะได้ของแปลงครบๆเลย
ครับผม
ถ้าช่วงนี้ก็จะเป็นหน้า 2023 อยู่นะครับแต่ถ้าใครออกรถกับผมนะครับ
อ๋อ
ที่ผมบอกว่าผมจะแถมให้ ก็เดี๋ยวผมจะมีหนังสือ
มีซื้อสัญญาให้
สัญญา เดี๋ยวให้ผู้จัดการผมเซ็นให้เลยว่า
ครับผม
เดี๋ยวให้ลูกค้าเข้ามาติดตั้งตัวแปลงหน้า
อืม
2024 ที่หลัง
แล้วถ้าอย่างนี้พี่โน้ตครับถ้าอย่างนี้ลูกค้าแบบว่าอยากได้ตัวเดิมจะมีอะไรแถมให้แทนได้ไหมครับ
อยากได้ตัวเดิม ตัวของแถมที่เป็นหน้า 2024 ผมจะให้เป็นส่วนลดไป
อืม อ๋อโอเคเลยพี่
ถ้าอยากได้ตัวเดิม
จัดไปพี่
เดี๋ยวส่วนลดไปเลย ใครอยากได้ 23 ก็ทักมา อยากได้ 24 ก็ทักมา ตอนนี้
โอเค
เริ่มรับรถได้เรียบร้อยนะครับ ฝากด้วย วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า
สวัสดีครับ